ทองแท่ง แล้วอันนี้หินอะไรอะคะก้อนใหญ่เบ้อเริ่มเทิ่มเลย
เป็นหินหยกจากเหมืองเราเอง ก้อนนี้มีมูลค่าตั้ง20 ล้านเชียวนะลูก
20 ล้านเลยเหรอคะ แสดงว่าคนพวกนั้นพลาดของดีๆไปละ แต่ก็ดีละ เพราะว่าคนพวกนั้นเนี่ยไม่มีค่ามากพอที่จะได้ของมูลค่ามหาศาลขนาดนี้
ทำไมเขาดูแลหนูไม่ดีเหรอลูก
หนูโชคดีมากกว่าค่ะ ที่พวกเขาทำไม่ดีกับหนู หนูจะได้มีวาสนามาเจอพ่อกับแม่ที่ดีแบบนี้ แล้วก็รวยเป็นมหาเศรษฐีแบบนี้ไงคะ เย้ หนูรวยแล้ว
ตื่นแล้วเหรอครับคุณหนู
นายเป็นใครเนี่ย
ผมเป็นคนดูแลทุกอย่างที่บ้านหลังนี้ครับ
นี่ฉันฝันว่าฉันเป็นคนรวยเหรอ มีบริการดด้วย โอ้ยเพ้อเจ้อ นอนต่อดีกว่า
ไม่ใช่ฝันหรอกครับคุณหนู คุณหนูจำไม่ได้เลยครับว่าเมื่อวานนายท่านทั้งสองเนี่ยไปรับคุณหนูกลับมา
เออว่ะ โทษทีนะ พอดีฉันยังไม่ชินกับการเป็นคนรวยอ่ะ คงต้องใช้เวลาสักหน่อยนึง Morning ค่ะ
อ้าวแอร์นี่ แม่เตรียมสร้อยเพชรไว้รับขวัญลูกด้วยนะ
โห25 ล้านเลยเหรอคะ แพงมาก หนูไม่เอาหรอกค่ะแม่ อีกอย่างหนูก็ไม่รู้ว่าจะใส่ไปไหนด้วยอะค่ะ
ฮัลโหลคุณเอฟเหรอครับได้ข่าวว่าคุณจะจัดงานปาร์ตี้ไฮโซคืนนี้ใช่ไหม งั้นดีเลย ผมจะพาลูกสาวของผมเนี่ยไปเปิดหูเปิดตาสักหน่อย โอเคครับ ทีนี้ลูกก็ได้ใส่สร้อยเส้นนี้ไปงานแล้วนะ รับสร้อยไปสิลูก
คืนนี้ลูกแต่งตัวให้สวยเลยนะพ่อกับแม่จะพาไปรู้จักคนใหญ่คนโตด้วย
แต่ว่าหนูไม่ค่อยชอบไปงานอะไรแบบนั้นนะคะคุณพ่อคุณแม่ หนูชอบนั่งเล่นโทรศัพท์อยู่ที่บ้านมากกว่าค่ะ หืม นี่คนพวกนั้นก็ไปงานเหมือนกันเหรอ
พวกนั้นน่ะกล้าดียังไงมาใช้งานลูกเราตั้งแต่อายุ5 ขวบคอยดูนะฉันจะคิดทบต้นทบดอกพวกมันเลยเดี๋ยวฉันจะโทรบอกเจ้าของงานให้แคนเซิลพวกมันซะ
ไม่เป็นไรค่ะแม่ คืนนี้หนูจะไปที่งาน แล้วหนูจะเตรียมเซอร์ไพรส์ชุดใหญ่ให้กับพวกมันเอง
ดีเลยลูก ดี
หนูสวยหรือยังคะ
สวยมากเลยลูกไปเราไปกัน
ค่ะ เดี๋ยวก่อนค่ะ นี่พ่อกับแม่จะแต่งตัวแบบนี้ไปงานจริงเหรอคะ ถ้าเราไปเจอพวกนั้นที่งานแล้วก็พวกนั้นจะต้อง